โอ้โห โอ้โห สองสามโอ้โห
สวัสดีค่ะแม่แอน
อืม
อันนี้เราก็ยังอยู่กันที่
ที่ไหนคะทรายรีสอร์ทสวัสดีค่ะน้องเกด
ทรายรีสอร์ทที่บางสะพานน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จังหวัดประจวบคีรี
สวัสดีค่ะ
โอ้โหในตอนนี้เรามีสระว่ายน้ำนะคะอยู่ริมทะเล
ขันธ์ อ่ะบอกนิดนึงประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นเอ้ยอำเภอบางสะพานน้อยเนี่ยเรียกว่าเป็นอำเภอสุดท้ายนะคะ ของจังหวัดประจวบเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ติด
ก่อนถึงก่อนถึงชุมพรค่ะ
ติดกับชุมพรเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่แบบสบายๆ
ค่ะ
ไม่ต้องนั่งรถไกล ห้าหก ชั่วโมงก็บินลงชุมพรแล้วนั่งรถแค่ สี่สิบ นาทีแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ขอตัวไปว่ายน้ำก่อน
มามามายืนก่อนยืนก่อนยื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 น มีเบรกมีเบรกเบรกไม่ทันด้วยลงอีกนะ อ่ะแล้วเด็กๆเล่นอะไรอยู่คะ เด็กๆเล่นอะไรอยู่คะ
เล่นเหมียว
เล่นเหมียวเล่นไงฮะเหมียวเนี่ยฮะ
ก็เล่นไปเล่นมา
เด็กๆเอาชุดเล่นทราย
เอาชุดเล่นทรายมาเล่นในสระค่ะ
เออมาเล่นในสระนะคะอ่าคือต้องบอกนะว่าสระตรงนี้เนี่ยมันสงบเงียบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากเลย
เป็น เป็นสระน้ำเกลือด้วย
อืมสระน้ำเกลือด้วยนะคะใครยังไม่ได้ดู นี่ห้องพักเราอยู่ข้างบนนะใครยังไม่ได้ดูก็ขึ้นสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้นี่อาหารมานะ นี่วันนี้มี กุ้งชุบแป้งทอดนะฮะสำหรับเด็กๆชุบกุ้งชุบกุ้งชุบแป้งทอดอันนี้อันนี้อะไรผัดไทยเหรอ
อันนี้ไม่ อันนั้นเป็นบุกผัดใบเหลียงของมาม่า
อะไรอ่ะ อ๋อเหรอมีน้ำมะพร้าวมะพร้าวด้วยค่ะมาม่าค่ะ
ใช่ค่ะคือด้วยความที่เราเพิ่งกลับจากดำน้ำมานะคะก็อยากกิน
อ่า อ่ามีนานมามามาม่าตัวดำเลย
กินอะไรสดชื่นสดชื่นก็เลยสั่งน้ำมะพร้าว
อ่า
มะพร้าวนี่เขาจากสวนของที่นี่เองเลยนะ
โอ้ปลูกเองเลยเหรอ
เมื่อวานเรากินแล้ว
เก็บเองด้วยใช่ไหมฮะ
ลิงดิ <laughs> เมื่อวานเรากินแล้วแล้วเราเรารู้เลยว่าแบบ
<laughs>
น้ำมะพร้าวหอมมาก
อ๋อก็ใส่น้ำหอมไปละฮะ
ใช่
<laughs> มาแล้วอ่ะน้องเกดกินกุ้งค่ะ เกด
คอนคอน
อ่าร้อนไหมอ่ะนี่นี่เอาเอาเอาจานไปแบ่งอ่ะ
อุ้ย กุ้งชุบ
กุ้งก็ดูกรอบมากเลยนะฮะ
ชุบแป้งทอดน่ากินมากเลยอ่ะ
กุ้งชุบกุ้งทอดไปไงฮะ
กุ้งชุบแป้งทอด
อ๋อ โอเคฟังผิด
ฟังหาเรื่อง
เอาช้อนเอาช้อนไปนี่อ่ะนี่นี่นี่
ใช้อันนี้เลย
อ่า กรอบไหมครับ
กรอบมาก
ฮะ
โอ้ยกุ้งเขาตัวใหญ่มากอ่ะ
กรอบมาก
อืม
ฟ้าดูสิพอล่อนออก
หลุดออกมาหมดเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรกินแป้งทีหลัง
<laughs> ร้อนร้อน
<laughs>
<laughs> ตรงนู้นมีศาลาด้วยนะ
กุ้งเขาสดมากเลย
มันมีศาลาอืม
สาลา
กุ้งเขาสด
อร่อยหรือไหมอร่อย
หลุดออกมาเลย
อ่ะหลุดมา
ทางเนื้อเลย
เอาไม่กินไม่กินแป้งกันเหรอเนี่ย
เปล่า
<laughs> เด็กบ้านนี้กินทุบแป้งกุ้งทุบแป้งทอดแบบนี้กันเหรอ
กินมันร่วงไงเดี๋ยวเขากินตาม
ฮะ เอาล่วง อ่ามาม่ากินค่ะ
มามารอรอแป๊บนึง
อ่า
ป้ากินไป
พอเล่นกันเสร็จเอ้ยพอกินเสร็จก็ลงไปเล่นน้ำเลยนะ ทำอะไรการกติกาเล่นยังไง
อืม
ฮะ เล่นไงอันนี้
ก็ ว่ายไปว่ายมา
<laughs> แล้วจะเล่นอันนี้ยังไงอุตส่าห์มาเอามานะสนุกดี ฮะ
ว่ายไปว่ายมา
เออ
แล้วก็ เก็บ
<laughs>
ก็เก็บมา
อุ้ย อย่าสาดน้ำมาดิ ดูสิสาดแต่กางเกงก็เหมือนฉี่แตกเลยอุ้ย อย่าอย่าอย่า
ป๊าป๊าฉี่แล้ว
ดูเด็กๆไม่ยอมให้เข้าใกล้ นิสัยไม่ดี อุ้ย สระว่ายน้ำก็สวยจริงนะอืม นี่ต้อง ทนไม่ไหวแล้ว เราก็ต้อง เราก็ต้อง เด็กๆเล่นอะไรกัน
รองเท้า
ฮะ
รองเท้า
อะไรรองเท้ายังไง
รองเท้าหลุด
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด รองเท้าอุ้ยกายใส่อะไรฮะตีนเป็ดด้วยเหรอคะ
ตีนกบ
ยอตีนกบ <laughs> ไม่ใช่ตีนเป็ดนะฮะ ฮะ
ตีนเป็ด
ไหนว่ายให้ดูหน่อยได้ไหมครับกายโอ้โห การใส่แบบนี้ว่ายเร็วขึ้นไหมโอ้โหดูโอ้โห ว่ายเร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้นมาก
เร็วขึ้นมากเลยเหรอะคะอืม
แบบประชด
เอ้าไม่ไม่เร็วจริงๆเหรอเร็วจริง
เร็ว
ฮะ โอ้โห ดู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  ถ้าสมมุติว่าเจ๊เกต ว่ายแข่งกับกายเนี่ยใครจะชนะให้กายใส่ตีนเป็ดเนี่ยตีนกบเนี่ย
หลบ
ลองดูไหม ว่าว่าฉูสีแล้วเนี่ยมามาแข่งกันมามา มาเร็วมาเร็วทดลองแพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้ก็ถือว่าแค่รู้เฉยๆ
ใช่
มาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ่าใส่แว่นตาพร้อมเรียบร้อยนะ
โอเค
อ่าใครมาถึงป๊าป๊าก่อนชนะนะ
หนึ่งสองสาม
เริ่ม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเจเจดำน้ำมาเจเจดำน้ำมาไกลโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครใคร
ไปกันก่อน
ป๊าป๊าตัดสินให้น้องกายชนะ อุ้ยกายมีใส่ตีนตีนกบแล้วเร็วอ่ะฮะ อ่าไหนใครตีลังกาเป็นบ้างตีลังกาโชว์หน่อยอ่ะพร้อมๆกันนะอ่ะเตรียมตัวนับหนึ่งสองสาม
หนู หนู
โอ้โหตีกลับหลังได้เปล่า ตีกลับหลังได้เปล่า เฮ้ยเก่งจริงเด็กพวกนี้ไหนกระโดดลงน้ำแบบตีลังกาได้เปล่า
โอเคได้ได้
ฮะได้เหรอมาเลยมาเลย โดดลงน้ำ อ่าหนึ่งสองสามร้อยเจาะ โอ้โห โอ้โห มามามาเห็นเปล่าวะ นี่ว่ากายนี่ตีลังการอบเลย สุดยอด เอาล่ะพร้อมหนึ่งสองสามโอ้โห กายทำได้ไงอ่ะกายท่าสวยมากอ่ะ ฮะ
จริง
เอามาเจ๊เอาเตรียมพร้อมหนึ่งสองสาม โอ้โห
เมื่อกี้ตัวหนูหมุนแบบนี้แล้วมันก็หมุนอีกที
อ่าหนึ่งสองสามอ้าวเกต อะไรนี่อะไร อะไร อ๋ออ๋อมือต้องไขว้หน้าไขว้หลังงี้ โอ้โอ้โห โดดเอาหัวลงเลยอ่ะ เออไม่ธรรมดา ฮะ อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามเอาหัวลง เอาหัวลงเลยหนึ่งสองสาม
ทำได้ไหม
ไม่ได้ ดูกายอีกทีนะกายจะโชว์อีกแล้วหนึ่งสองสามโอ้โหเรียนมาจากไหนครับท่านี้
ไม่รู้
ฮะ ฝึกเองเหรอโอ้โหสุดยอดเลยนะอ่ะก็ถือเป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆที่จะซ้อมของ
ก็ทำเองอ่ะ ว่าทำ มาต้องลอง
อ่ะ โอเคใครอยากมาสนุกแบบนี้ก็มาได้ที่ทรายรีสอร์ทนะครับวันนี้
เดี๋ยวหนูจะทำท่าอะไรให้ดู
เอาอีกแล้วยังไม่จบอีก ท่าเดิมนั่นแหละก็ลากันไปด้วยความสนุกสนานแบบนี้นะคะกับทรายรีสอร์ทบางสะพานน้อยค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย มามาบ๊ายบาย
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย